ก็เปิดอย่างนี้แล้วกันเนาะ เป็นการเปิดคลิปที่งงมาก คือทำไมมาเปิดตอนนี้ ตอนนี้คือวันที่ 2 จะเข้าวันที่ 3 แล้ว เราเพิ่งมาเปิดคลิป <laughs> อ่ะ ขออนุญาตเปิดคลิป เราจะมาดูกันว่า การมารำให้กับ Chorus นะคะ ที่พนมเปญกัมพูชาตอนนี้ ป๊อปเป็นนางรำหนึ่งเดียวนะคะ ที่โดนเชิญมาจากชุมนุมนาฏศิลป์ก็คือมารำในเป็น performance เนาะในโชว์ของเขาด้วยเป็นรำเดี่ยวนะคะ ก็ตื่นเต้นเครียดกดดันทุกอย่าง แล้วก็เขามาแข่งเขาไม่ได้มาโชว์อ่ะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูว่าตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ จนถึงวันสุดท้าย เราทำอะไรไปบ้างวันแรกๆจะไม่ได้เก็บฟุตเท่าไหร่ เพราะว่าเราลืมไปว่าเราควรเอามาให้ทุกคนดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็จะไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้ากับหลังคืออะไร เพราะนี่คือคลิปเปิดใช่ไหม <laughs> โอเค โอเคทุกคนป๊อปจะพามาดูข้าวมื้อแรกกันนะคะก็เริ่มจากนี่เลย นมปั่นสวรสแปลกแต่แบบแซ่บมาก อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อย่าง หมูย่าง ค่ะ แล้วก็เป็นไข่ดาวไข่เจียว แล้วก็สันคอหมู แต่นี้เป็นสามชั้น ก่อนที่เราจะรีบไปพิธีเปิดนะคะ ต้องรีบอีสแล้ว มีเวลาอีสแค่ครึ่งชั่วโมง พร้อมเปลี่ยนชุดทำแต่งหน้าทำผม
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคนะทุกคน ตอนนี้ป๊อปก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ขออวดโรงแรมหน่อยคือ กว้างมาก ก็คือเขาให้ป๊อปอยู่คนเดียวเลยนะคะ ห้องห้องนี้อยู่คนเดียว คือจะกว้างแค่ไหนเดี๋ยวให้ดู คืออาหารของเขาอะค่ะ มันเหมือนอาหารไทยจีนที่เนี่ยมีข้าวมันไก่ใช่ไหมคะ ก็อารมณ์คล้ายๆข้าวขาหมูข้าวหมูย่างเลย ก็คือถูกหมายถึงว่ามันเป็นอาหารที่ ถูกปากป๊อปอะ
หลังจากกินข้าวเสร็จก็เลยขึ้นมาดูสระน้ำนิดนึงค่ะ แต่ว่าปิดแล้วแล้วก็ฝนตกด้วยก็เลยกลับลงไปที่ห้องเหมือนเดิม
Pink Lady yes
อ่ะก็คือกินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราก็จะไปว่ายน้ำกันจริงๆตอนนี้เพิ่ง10 โมงเองทุกคนเพราะว่าเราตื่นไปกินบุฟเฟ่อาหารเช้าเร็วมากนะคะ
A few minutes later.
It's raining. หลังจากลงน้ำได้ไม่ถึง5 นาทีนะคะฝนก็ตกลงมาเราก็เลยนอยขึ้นมาอาบน้ำนอนดีกว่าเพราะว่ายังแอบง่วงอยู่นิดนึง อ่ะพอหลังจากป๊อปตื่นนะทุกคนป๊อปก็ต้องรีบไปซื้อเทียนที่จะมาใช้แสดงด้วยแล้วก็ ใช้รูปเทียนใน Google นะให้ล็อบบี้ดูแล้วเขาก็พาไปเรียกตุกตุกอะไรอย่างงี้แล้วพอไปถึงตลาดที่เขาบอกว่าต้องซื้อเทียนตุกตุกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วป๊อปก็หาวิธีจ่ายเงินยากมากต้องไปตามหาคนเพื่อมาจ่ายเงินด้วยแล้วเราก็ไปคนเดียวด้วยไงทุกคนเราก็เครียดแล้วก็กังวลมากพอไปถึงเราก็ไม่เจอเทียนสเปคที่เราต้องการค่ะก็เลย จะต้องแบบว่า เอาที่มันมีไปก่อน พอได้เทียนมานะคะป๊อปก็กลับมายืดแล้วก็วอร์มร่างกายเพื่อเตรียมซ้อมรำกันค่ะ ทุกคนก่อนรำอย่าลืมยืดแล้วก็วอร์มร่างกายด้วยนะคะ
หลังจากที่ป๊อปเริ่มซ้อมรำไปสักพักนะคะ ฝนที่หยุดตกไปแล้วก็กำลังตกมาอีกรอบค่ะ
ช่วงกลางวันนะคะ Chorus เขาไปเวิร์กช็อปกันมา แต่ว่าเราไม่ได้ไปเนาะตอนเย็นเราก็เลยมาซ้อมรวมเพื่อแข่งวันพรุ่งนี้กันค่ะ
ขีดปักไม่ได้เลยกรอบ
ระหว่างทานข้าวก็เราก็ได้รับผลการแข่งขันและก็คะแนนเรียบร้อยนะคะ ก็ หลังจากนั้นเลยมีการเรียกรวมเพื่อมาพูดคุยกันค่ะ
แต่เวทีต่อไปเราจะทำให้มันดีขึ้น ถ้าเวทีนั้นมันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา เข้าใจใช่ปะ เวทีนี้พี่เข้าใจนะทุกคนเหนื่อยมากๆ
With 21.97 points. Golden Diploma Level 2. Golden Diploma Level 2. Thammasat University.
พอในช่วงบ่ายนะคะ เราก็เดินทางมาที่พิธีปิดนะคะ ซึ่งก็จะมอบรางวัลกันด้วย แล้วก็ประกาศคะแนนทุก category นะคะ หลังจากจบพิธีนะคะ ทุกคนก็ดูหายเครียดเฮฮาปาร์ตี้นะคะ หลังจากกลับมานะคะ เราก็ต้องมาซ้อมในการแสดงคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญค่ะ โดยเพลงที่เราใช้ร้องนะคะ มีประมาณ 11 เพลงค่ะ แต่ว่าเราตัดมาให้ดูแค่ 2 เพลงค่ะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับไทยกันค่ะ
เป็นวิดีโอ
เย้ ขอบคุณทุกคนมากๆ ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ไม่เจอกันอีก